พานกล้าเป็นชายหนุ่มจอมพานในหมู่บ้าน เขาใช้ชีวิตอย่างยากจนและต้องดิ้นรนหาเลี้ยงปากท้อง วันหนึ่ง คณะนายจ้างผู้มั่งคั่งมาหาเขา พร้อมข้อเสนอให้พาพวกเขาเข้าไปล่าสัตว์ในป่าต้องห้าม ป่าที่ไม่มีใครกล้าย่างกราย แต่เพราะความจนบังคับพานกล้าจึงยอมรับงานนี้ เมื่อเดินทางลึกเข้าไปในป่า ความเงียบสงัดแปลกประหลาดเริ่มแผ่ปกคลุมยามค่ำคืน ไร้เสียงแม้แต่จักจั่นพานกล้ารู้สึกถึงลางร้าย และแล้วเงาดำร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้น มันคือผีป่า ผีหน้าเหี่ยวย่น ผมยาวรุงรัง เล็บแหลมคมดั่งกรงเล็บสัตว์ร้าย ดวงตากลวงโบจ้องมองพวกเขาด้วยความกระหาย พานกล้ารู้ทันทีว่าพวกเขากำลังตกอยู่ในอันตราย เขาคว้าปืน หยิบกระสุนอาคมที่ติดตัวไว้ แล้วยิงออกไปทันที เสียงปืนดังก้องในป่า ร่างของผีป่ากรีดร้องอย่างโหยหวนก่อนจะสลายหายไปในความมืด นายจ้างทั้งหลายต่างหน้าซีดเผือด รีบเก็บข้าวของแล้วพากันหนีกลับหมู่บ้านทันที ไม่มีใครกล้ากลับไปที่ป่าแห่งนั้นอีกเลย